โอเค สวัสดีครับ พบกับผม กับช่อง คนเพชร Go to fishing ก็ สำหรับวันนี้นะเราก็มาใหม่เดิมมาที่เดิมนะ ที่ว่าเราเคยมากันแต่ก่อนเนี้ย ก็แต่ว่าช่วงนี้น้ำจะขุ่นเพราะน้ำป่าลงมากเลย ก็ผมก็เลยเอาเหยื่อมาสองอย่างก็เลยไม่ได้เอาลำไม่ได้เอาอะไรมาตกนะ ก็เลยเอาไส้เดือน กับด้วง แต่ด้วงตัวใหญ่มากเลย ผมจะลอง เพื่อนๆเห็นเปล่าไม่รู้ ผมจะลองเอามาตกนะ ไม่รู้ว่า มันจะพอมีตัวไหม เพราะตอนนี้พอมองเห็น ช่วงนี้มองเงียบๆยังไงไม่รู้ฐานเนี้ย ก็เดี๋ยวลองไป ตกดูแล้วกัน โอเคยังไงแล้วเดี๋ยวไปประกอบเบ็ดกันก่อน แล้วก็ประกอบเบ็ดกันก่อน ผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ตกนานนะ ผมก็ไม่ได้ออกมานาน ก็นานๆพอมีวันว่างๆ ก็ออกมาทีหนึ่ง ช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยได้ออกมา ผมก็อยากจะพยายามทำคลิปให้มันบ่อยๆแหละ จะได้ไม่ลืมกัน ฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้วเพื่อนๆไม่รู้ว่าวันนี้จะ มีตัวไหมแต่ว่าผม เปลี่ยนเหยื่อไปรอบหนึ่งแล้วแหละเหยื่อหมด ก็ แต่ว่ามันไม่รู้สึกนะไม่รู้สึกว่าตอดหรือเปล่านะ ถ้ายังไงแล้วก็ผมอาจจะต้อง ถ้าฝนลงเม็ดก็ผมอาจจะต้องเก็บ ก็สงสัยจะต้องแห้วเหมือนเดิมก็ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ กันด้วยนะครับก็ถึงจะแห้วยังไงแต่ว่า ผมก็อยากนะก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าชอบตกปลา ก็คืออยากจะแบบแต่ว่าเวลาบางทีมันติดด้วยภารกิจหลายๆอย่าง มีเวลานิดๆหน่อยๆก็อยากจะออกมาตก ก็คือวันนี้ผมก็เอาไส้เดือนกับด้วง มาลองดู เห็นน้ำมันขุ่นๆก็เลย ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ